อ๋อเปิดภาพมาก็ พาเพียนเดินขึ้น บันได ภูจ้อก้อ ขึ้นเขา เดินขึ้นเขาภูจ้อก้อ ชมภาพบรรยากาศ ภูเขา เดินเที่ยว เพียนเดินเที่ยว เดินเที่ยว ภูจ้อก้อ